สวัสดีครับผมดาพงศ์จากคลิปที่แล้วที่ผม แนะนำเกี่ยวกับการหมัก ลูกยอนะฮะโดยการบ่มก่อนนะแล้วคัดแยก เอาลูกสุกมาบ่มนะตอนนี้ก็ประมาณ2 สัปดาห์แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สภาพเขาจะเป็นยังไงและยังไงมีกลิ่นหอมยังไงบ้าง ขอเรียนตามตรงนะฮะว่าผมมาดมมาแล้วนะครับเพราะว่าผมก็คอยตรวจดูตลอดนะครับนะหลายท่านที่ดูเห็นโหลก็น่าจะจำได้เนาะ คลิปที่ 10.1 นะครับ นะเดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพทั่วไปก่อนนะ ฮะ จากคลิปที่แล้วเนี่ยน้ำเนี่ย ลิตรครึ่งนะครับนะฮะสภาพจะเป็นอย่างนี้เบื้องต้นนะ ฮะ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวดูข้างในกัน <coughs> จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นไหม เห็นนะเป็นน้ำกับเนื้อ ครับ นะฮะ ทีนี้วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ หมัก เข้ากับเหยื่อรำและขนมปังนะครับ ขอเรียนก่อนว่านะครับเป็นวิธีในแบบของผมนะ ฮะ อันดับแรกนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้นะก็คือ ลูกยอนี่แหละนะครับหนึ่งนะ บีกเกอร์ ที่ผมขีดไว้นี่คือครึ่งลิตรนะครับว่าผมใช้งานอยู่ประจำ นะฮะ กะทิ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ นะ ก่อนใช้หมักครั้งนี้นะครับ เขย่า ก่อนนะครับเขย่าเพราะมันจะตกตะกอนนะฮะ กระชอนกรอง นะครับ กระชอนกรอง นะฮะ อันสุดท้ายก็จะเป็นรำ นะครับ รำ1 กิโลนะครับรำ1 กิโลนะอันนี้เรามาดูวิธีทานทำกันนะครับอย่างรวบรัดนะครับ นะ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับ ขาดอีกหนึ่งอย่าง ลืมเลยนะครับขนมปัง นะครับขนมปังแบบที่มีขอบก็ได้นะครับอันนี้ถุงใหญ่หน่อยถุงโล8 40 บาทแต่เราใช้ครึ่งหนึ่ง นะครับสักครู่นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มวิธีการ หมักกันเลยนะครับ อันดับแรกก็ เอาบีกเกอร์มานะครับ อันนี้เป็นกระชอนกรอง เนาะ นะ เพราะตอนนี้สภาพน้ำนี่นะครับ มันยุ่ยไปหมดแล้ว นะมันจะมีบางส่วนที่มันเหลือแบบ เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยหน่อยหนึ่ง นะเขย่า เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เทนะครับเท โอ้ย หกจะได้ มันยังไม่ลงก็เขย่าหน่อย นะฮะ ครับ เดี๋ยว หาอุปกรณ์คนหน่อย เพราะเม็ดมันไปฝังอยู่ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเทกลับที่เดิมก่อน เพราะมันยังใช้ได้หลายครั้งนะ ทำให้เห็นเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ กะทิ1กล่องนะครับขนาด250 มิลลิลิตรนะครับ ก่อนใช้เขย่าก่อนนะ ผัดกะทินะครับ เทผสม เข้าไปในนี้เลย ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบที่คนก่อนนะ โอเคได้แล้วครับ เสร็จแล้วเราก็คน นะคน ถามว่าทำไมต้องใส่กะทิ เวลาหมักแล้วเนี่ย กะทิมีความมันนะครับ กะทิเนี่ยมีความมันมันก็จะช่วยพากลิ่น ของเจ้าเหยื่อเนี่ยไป กระจายตัวในน้ำนะครับ นะ เมื่อเข้ากันแล้วนะครับเสร็จแล้ว ครับ เดี๋ยวขออนุญาตทิ้งอุปกรณ์ก่อน จะได้มีเนื้อที่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับอันนี้รำ1 กิโล นะฮะ เทไปในนี้นะครับ เทไปนี้ เมื่อเรียบร้อยนะครับเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยว ผมขออนุญาตใส่ถุงมือนะ ครับขอใส่ถุงมือก่อน เพราะว่า มีปัญหาเรื่องเวลาเข้าเล็บแล้วมันปวดนะครับ นี่ครับใส่ถุงมือ โอเคเรียบร้อยแล้วครับใส่ถุงมือ นะเสร็จแล้วเราก็ขยำนวดนะครับ นวด นวดไปเรื่อยๆนะครับ นวดแล้วก็บีบ เข้าให้มันเข้ากันไม่ให้มีส่วนไหนที่มันแห้ง วันที่ผม ลงอัดคลิปนี่มันเป็นวันศุกร์นะครับเวลาประมาณบ่าย 3 โมง เพราะว่าวันอาทิตย์ตอนเย็นนะครับผมจะมีไปแพแถวบางไทร ถ้าไม่เจอฝนซะก่อน ก็น่าจะมีตัวอยู่นะครับต้องลองดูอีกทีหนึ่ง นะ เสร็จแล้วนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราเอาขนมปังใส่ ครับ ขนมปังใส่ ขนมปัง ที่บอกว่าถุงละ40 บาทนะฮะใช้ครึ่งถุง ครับใช้ประมาณครึ่งถุงนะ แล้วก็เคล้า มันก็จะมีกลิ่นของ ยอขึ้นมานะครับ กับกะทิขึ้นมา เวลาลงน้ำเนี่ยกะทิมันจะพากลิ่นยอ ไปในน้ำนะครับ ถ้าบางท่านเนี่ย กลัวว่ามันจะเหลวเกินไปเนี่ยนะฮะ อันนี้มันปั้นง่ายนะ ก็เติมขนมปังไปก็ได้ครับ แต่ผมชอบสไตล์แบบนี้เข้าปั้นง่ายๆนะครับ เพราะถ้าเหยื่อกตัญญูมาก ปลาก็จะไม่ค่อยกิน นะครับ นะ ก็ทบทวนนะครับ น้ำ <coughs> ลูกยอนะฮะประมาณ500 ซีซี กะทิ1กล่องนะครับ นะรำ1กิโลขนมปัง ถุง ถ้าเป็นถุงเล็ก20 บาทก็ได้ครับ20 บาทถุงหนึ่งนะฮะ เอากะทิกับน้ำลูกยอเนี่ย ผสมให้เข้ากันนะฮะแล้วเทใส่ลำ เคล้าลำก่อน พอเคล้าลำเสร็จให้ลำอมกลิ่นอม น้ำของลูกยอกับกะทิเสร็จแล้ว เอาขนมปังมาใส่แล้วก็เคล้าให้เข้ากันนะครับถ้าเห็นว่าเหนียวแก้ไขนะถ้าเห็นว่ามัน เหลวไปหน่อยก็เติมขนมปังไปนะครับไม่ต้องเติมลำนะ ครับเติมได้นิดหน่อยนะฮะกะว่าดูว่าคุณปั้นแบบไหนถ้าคุณชอบปั้นแบบ ออกแข็งๆหน่อยอย่างเงี้ยนะคุณก็เติมขนมปังไปแต่ผมเนี่ยชอบสไตล์ปั้นง่าย นะปั้นง่ายเหยื่อแตกตัวง่ายผมจะออก นิ่มๆหน่อยนะครับแต่ไม่นิ่มมากนะเพราะว่าที่ไปตกเนี่ยมันเป็นน้ำไหลนะครับ ก็ลองปรับปรุงลองดูนะฮะผมก็มีแนวทางมาให้เท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปผมคงจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆตกปลาบ้างนะครับด้วยความขอบคุณครับสวัสดีครับ